สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเต่าภูเขา Channel แล้วก็ ทุกๆท่านนะครับที่แวะเวียนเข้ามา รับชมช่องเต่าภูเขา Channel ครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน ในเรื่องที่อยู่ใกล้ตัว ต้องยอมรับครับทุกๆวันนี้นะครับ อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามาก โดยเฉพาะ คนที่เป็นครีเอเตอร์หรือว่าเป็น เจ้าของช่อง YouTube ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีโดรนไว้ในครอบครอง ในช่วงที่ผ่านมาครับ เพิ่งมีข่าวใหญ่ ร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ของ ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ก็มีการบุกเข้าจับกลุ่มจาก เจ้าที่กสทช.นะครับ เนื่องจากว่าใช้เครื่องมือสื่อสาร โดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วมันเกี่ยวข้องกับโดรนยังไง โดรนก็คือ เครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งครับ เนื่องจากว่าตัวอากาศยานและก็ตัวบังคับใช้คลื่นความถี่ของวิทยุ ฉะนั้นใครที่ มีโดรนไว้ในครอบครองหรือมีโดรนที่ใช้ จะต้อง มีการขึ้นทะเบียนกับกสทช.แล้วก็จะได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ครับ ลักษณะของ โดรนที่จะต้องขึ้นทะเบียนนะครับ ก็คือโดรนที่ มีกล้องนะครับ ถ้าในประเทศไทยเป็นโดรนที่มีกล้อง ส่วน ประเภทของ เครื่องบินบังคับวิทยุพวกนี้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ขึ้นทะเบียน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ลักษณะของ ใบอนุญาตของกสทช.นะครับ ที่ คนที่มีโดรนไปขึ้นทะเบียนก็จะ ได้รับอนุญาตนะครับ เป็นใบอนุญาตรูปแดงๆอย่างนี้นะครับ ก็คือให้สามารถที่จะ ใช้โดรนได้นะครับ แล้วก็ใช้ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับฉะนั้นใครที่มีโดรนที่มีกล้องนะครับ ที่ นำไปถ่ายภาพเพื่อป้องกัน การถูกจับกุม นะครับ จากเจ้าที่กสทช.ที่ใช้ย่านความถี่วิทยุโดยผิดกฎหมายนะครับ ก็ควรจะลงทะเบียน ขอมีขอใช้ให้อย่างให้ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเอกสารที่ได้รับอนุญาต ในการใช้โดรนจากกสทช.นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ท่านใดที่ มีโดรนที่ถูกต้องและได้รับอนุญาตจากกสทช.แล้วนะครับ ก็ ควรที่จะ มีใบขับขี่ด้วย นะครับ จาก แล้วก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ ลักษณะของใบขับขี่ มาจาก ซี เอ ที ครับ สำนักงานการบินพลเรือน อันนี้ท่านก็ จะมีใบอนุญาตจากกสทช.แล้วก็มีใบขับขี่ในการบินโดรนได้อย่างถูกต้อง แต่ว่าก็ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ครับ ในการใช้งาน อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนของเรานะครับ ถ้าอยากให้มันถูกต้องจริงๆ พื้นที่ การใช้งานหรือก่อนที่เราจะ นำโดรนขึ้นบินนะครับ ควรจะ ต้อง ศึกษาพื้นที่ ว่าสามารถที่จะ ใช้โดรนได้ไหมซึ่งมันก็ มีแอปให้เราได้เข้าไปศึกษานะครับ หรือมีเอกสารอะไรต่างๆที่เราให้ศึกษานะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นประกาศสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะมีคู่มือเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือว่า พื้นที่ไหนนะครับ พื้นที่ไหนสามารถที่จะบินโดรนได้แล้วก็ พื้นที่ไหนที่เป็นเขตห่วงห้ามนะครับเป็นเขตห่วงห้ามและก็ถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องขึ้นบินเราจะต้องดำเนินการอย่างไร แล้วก็ช่วงไหนช่วงเวลาใดที่ไม่สามารถขึ้นบินได้เนื่องจากสาเหตุอะไรซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ เป็นเส้นทางการบินใกล้สนามบินหรือเป็นสถานที่สำคัญสำคัญ นะครับฉะนั้นใครที่จะขึ้นบินก็ควรที่จะศึกษาด้วยเพื่อไม่ให้รบกวนอากาศยานหรือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่เราสามารถจะโหลดเข้ามาเพื่อที่จะดูพื้นที่การบินเบื้องต้นว่าสามารถที่จะบินได้หรือไม่ความสูงเท่าไหร่ห้วงเวลาเท่าใด นะครับแล้วก็ นำมาเปรียบเทียบ กับ คู่มือพื้นที่การบิน เล่มนี้นะครับ ชื่อว่า ยู เอ เอส Protel ก็ ลองไป โหลดเข้ามาศึกษาดูนะครับพอเข้าไปในแอปแล้ว มันจะขึ้นแผนที่จุดที่เราอยู่ แล้วก็มันจะบอกว่าพื้นที่ที่เราจะบินเป็นพื้นที่ ประเภทใด แล้วเราก็ นำมาใช้กับ ประกาศสำนักงานการบินพลเรือน ฉบับนี้นะครับเพื่อที่จะดูว่า พื้นที่ดังกล่าว มันเป็นพื้นที่ลักษณะใดต้องใช้การขออนุญาตแบบใดและสามารถขึ้นบิน ได้ห้วงเวลาใด อย่างนี้ก็ จะสร้างความอุ่นใจให้กับ นักบินนักบินโดรนได้อีก เยอะนะครับแล้วก็ในพื้นที่ใดที่ไม่เป็นพื้นที่ห่วงห้ามหรือไม่ติดขัดในหนังสือเล่มนี้นะครับจะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของสถานที่เสียก่อนนะครับ และก็อย่าลืมครับเอกสารมีให้ครบถ้วนแล้วก็นำเอกสารของท่านที่ได้รับอนุญาตและก็มีใบขับขี่โดรน ติดตัวไปกับโดรนด้วยนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเต่าภูเขา Channel แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆที่ ใช้โดรน นะครับมีโดรนในครอบครองให้ไปดำเนินการให้ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่ต้อง ถูกปรับ ขอบคุณครับ
It's not good.
It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late. I need you.